ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
บ้านเก่า อ่ำ อัมรินทร์ก่อนประกาศขาย เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องแอลลี่ทายาทหัวแก้วหัวแหวน ของอ่ำ อัมรินทร์กับอดีตภรรยาอย่างจอยอัจฉริยา โดยเพลงที่ทำให้คนรู้จักน้องแอลลี่ทั่วบ้านทั่วเมือง คงหนีไม่พ้นเพลง How to Love ซึ่งเพลงนี้ได้ร้องคู่กับแรปเปอร์ชื่อดัง ของเกาหลีอย่างคุณเกร นอกจากนี้ยังมีผลงานทางด้านบันเทิง ออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ นอกเหนือจากผลงานเพลงและผลงานวงการแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่สามารถตกแฟนคลับได้คงจะเป็นหน้าตาที่น่ารัก บวกกับนิสัยที่น่ารักของน้องเอลลี่ ซึ่งทำให้แฟนคลับต่างตกหลุมรักเธอเพียบเลยล่ะค่ะ ซึ่งคุณพ่ออย่างอ่ำก็ได้มาให้สัมภาษณ์ว่าในฐานะพ่อรู้สึกอย่างไร เจ้าตัวก็บอกก็ดีใจและภูมิใจกับเขา ดีใจแทนเขาดีใจกับตัวเองที่มีชีวิต ที่ได้เห็นความสำเร็จของทายาทในวันนี้ แล้วก็คิดว่าเส้นทางในการเดินทางของวงการบันเทิงนี้ เธออาจจะไปได้ไกลมากกว่าที่เธอตั้งใจไปแน่นอน เพราะผมเชื่อในความคิดว่าน้องทำได้ เขาไม่ได้คิดแค่นี้แน่ๆ เขาอยู่ตรงนี้ เขาจะคิดถึงตรงนู้นและเขาจะเดินทางไป เขามีแผนของเขา เขาเป็นคนวางแผนในชีวิตตั้งแต่เล็ก ว่าเขาจะทำอะไรแล้วเขาก็ทำได้ด้วย นั่นเองล่ะค่ะ และซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าตัวก็ได้โพสต์ขายบ้านหลังเก่า บนแฟนเพจ Facebook ของเจ้าตัวเอง โดยได้โพสต์ระบุประกาศขายบ้าน 3 หลัง พร้อมที่ดิน 360 ตารางวาราคาและรายละเอียดติดต่อผ่านคุณบี ส่วนถามว่าทำไมสนใจจะซื้อแล้วมาคุยกันครับ เจ้าที่ดีครับ ไล่พวกเสนียดจันไรออกไปไกลแล้ว สักการะบูชาง่ายมาก อยู่แล้วดีสงบแต่ที่ขายเพราะจะไปสงบกว่าครับ บุรีรัมย์ภาพบางส่วนคุณบีมีรายละเอียดมากมาย ขอบคุณครับ นั่นเองล่ะค่ะ